สวัสดีครับ เช้าวันเสาร์ ที่ 30 นะครับ เช้านี้ที่ไร่ Arita Farm มีกิจกรรมเราจะปลูก พืชแซมในต้นกล้วยนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็จะ สังเกตว่ามีกล้วยที่ท่านเห็นตัวนี้ก็คือสายพันธุ์ กาบขาวนะครับ แล้วก็จะมีตะไคร้แซม ขณะเดียวกันที่พี่ผู้หญิงกำลังปลูกก็คือ เป็นแฟงนะครับ พันธุ์เขียวนวล นะครับ แล้วก็ข้าวโพด สวีทขาว นะครับ ตัวนี้คือพืชล้มลุกระยะสั้น นะครับ เพราะว่าที่ไร่เราจะเน้น concept ก็คือ การปลูกพืชแบบผสมผสานนะครับ เราจะไม่ทำเชิงเดี่ยว นะครับ สำหรับกิจกรรมวันนี้ก็ ยังไงก็มาคอยติดตามกันนะครับ ส่วนที่หลุมนะครับที่ท่านเห็นนี้ ครับเราจะลองก้นหลุมหรือเคล้าดินด้วยมูลไส้เดือน แล้วก็ ปรับสารปรับสภาพดินโดโลไมต์นะครับ และนี่ก็คือนาข้าวไรซ์เบอร์รี่เพิ่งเกี่ยวไป แต่ว่าเดี๋ยวจะ เอาน้ำปล่อยน้ำลงแล้วก็จะทำการไถแล้วจะปลูกข้าวเหนียวดำ อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้กิจกรรมงานคลุมฟาง ที่ต้นกล้วยเราเสร็จหมดแล้วนะครับ ทีนี้แผ่นกล้องให้ดูกล้วยนะครับ นี่คือกล้วยที่อยู่ริมบ่อก็คือสายพันธุ์ มะลิอ่องนะครับ จะให้ดูต้นที่ เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะครับ นี่ครับ คือที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือ กล้วย สายพันธุ์มะลิอ่องนะครับ การทำกล้วยน้ำว้าพรีเมียมเกรดดูนะครับ ที่โคนต้นเราจะไว้เริ่มไว้หน่อแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เราจะเฉือนหน่อไว้ตลอด เราจะเลี้ยงแม่ลูกแม่ลูกอย่างนี้ครับ ส่วนกล้วยที่ท่านเห็นเนี่ยที่ออกเนี่ย นะครับ ความสมบูรณ์สังเกตง่ายๆถ้ากล้วยสมบูรณ์สังเกตง่ายงวงที่เขาออกมาจะโค้งลงจะยาวนะครับ และช่องว่างระหว่างหวีเนี่ยจะกว้าง นะครับ เดี๋ยวพอ เขา ทิ้งใบทิ้งกากีบดอกเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ สังเกตว่าปลีใหญ่มากนะครับ นี่คือความสมบูรณ์ นี่คือกล้วยน้ำว้าอินทรีย์ที่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็หวีหนึ่งนะครับหวีหนึ่งก็ที่นับดูคร่าวๆก็ประมาณ18นะครับ ผม นี้ถ้าท่านใดสนใจนะครับ เราก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำหรือว่ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ให้ดูประมาณนี้ คร่าวๆนะครับ โรงเรือนที่เห็นก็ สำหรับไว้ปลูกผักนะครับ ที่ท่านเห็นไกลๆดำๆนั้นคือทุเรียนมูซานคิงนะครับ สำหรับเช้านี้ก็สวัสดีครับ